ยังเยอะเหมือนเดิมมากกว่าอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดี๋ยวนี้ที่น่ากลัวคือเด็กเล็ก เด็กเล็กไม่ได้ไปเสียชีวิตในห้วยหนองคลองบึง เสียชีวิตในกระมังซักผ้าโอ่งน้ำ น้ำล้างเท้า ก็มีจำนวนไม่ใช่น้อยทีเดียวครับ ด้วยความเข้าใจอ่ะ บางครั้งเห็นน้ำในกระมังแค่นี้ เด็กตัวสูงขนาดนี้น่าจะปลอดภัยแต่เมื่อเขาล้มลงไปแล้วเขาลุกไม่ได้ พอลุกขึ้นมาสำลักน้ำ ไม่เกิน3 ครั้ง หมดสติ ที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาปากจมูกโผล่ขึ้นมาหายใจไม่ได้ก็ เป็นเหตุทำให้เสียชีวิตได้ธรรมชาติของคนเราเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าจมน้ำแล้ว กลัวไหม คำว่าจมน้ำคืออะไรสำลักน้ำ กลัวไหมกลัว พอกลัวแล้วบางคน ยากที่จะเอาคืนมาเพราะฉะนั้น พื้นฐานเบื้องต้นของการ สอนหรือการเรียนว่ายน้ำเนี่ย คือหัวใจแต่ว่ายน้ำสวนน้ำอะไรมีมากมาย แต่ ไม่ค่อยได้สอนกันส่วนมากจะไปเล่นกันแต่นี้ว่า เล่นแล้วเขามีทักษะแค่ไหน ทักษะเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะปูพื้นฐานที่ดีอย่างโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิตที่ทำเนี่ยจริงๆแล้วถามว่า3 วันว่ายน้ำเป็นไหม ในภาพรวมอาจจะไม่เป็นแต่เรื่องของการช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางน้ำสามารถช่วยตัวเองได้ เมื่อก่อนนั้นจังหวัดร้อยเอ็ดเรามีสระว่ายน้ำเพียงสระเดียวเนาะเสร็จแล้วก็มีเด็กๆพอ คนที่ลงก็ส่วนมากก็คนเป็นคนลูกคนมีสตางค์กันเนาะก็มีเด็กจำนวนหนึ่งยืนดูแล้วอยากลงแต่ไม่ได้ลง สอบถามว่าอยากลงแต่มันลงไม่ได้เพราะอะไรส่วนมากแล้วไม่มีค่าลงสระ ไม่มีชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้น และที่สำคัญกว่านั้นบางคนมีครบทุกอย่าง เงินทองมีชุดมีแต่มีความบกพร่องทางร่างกาย เพราะนั้นก็เลย เป็นต้นเหตุของที่ว่า ว่ายน้ำเพื่อชีวิต มีเพื่อนซึ่งเป็นผู้อำนวยการอยู่บ้านขอนแก่น ทำยังไงว่าให้เด็กมันว่ายน้ำเป็นซึ่งที่โรงเรียนนั้นอ่ะเขามีหนองน้ำธรรมชาติ ก็เลยทำโครงการขึ้นมาเป็นแห่งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2510 เด็กทั้งโรงเรียนเลย ฝึกกันที่หนอง อย่างสนุกสนาน ผู้ปกครองมาดูกัน หลักสูตร3วันว่ายน้ำเป็น หลังจากนั้นมาจากปากต่อปากเนาะ คนเริ่มติดต่อเข้ามาเยอะสระว่ายน้ำเริ่มมีมากขึ้น นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ เกิดความคิดว่า ที่ไหนก็ได้ขอให้บอก ทีมงานจะไปสอนให้นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกนักกีฬาพวกผู้ปกครองนักกีฬาอาวุโส เป็นจิตสาธารณะเราก็ ทำให้เขาโดยที่ไม่คิดอะไรแต่ที่น่าภาคภูมิใจก็คือ กลุ่มผู้ปกครอง บุคคลออทิสติกของจังหวัดร้อยเอ็ด บางคนเนี่ยหยิบลูกบอลก็ยังหยิบไม่ได้ หยิบลูกบอลเนี่ยหยิบมือเขาเข้ามาไม่ได้แต่พอเขามาอยู่ที่นี่ เขาสามารถหยิบได้เขายกแขนขึ้นมาได้ เราให้ผู้ปกครองลงด้วยกับเราด้วย ผู้ปกครองจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย มันเป็นความสัมพันธ์ เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานของครอบครัว เพราะฉะนั้นมันเลยเข้าเลยร่างกายจิตใจอารมณ์ สังคม สิ่งแรกที่เราค้นพบก็คือเด็กมีความสุข ผู้ปกครอง happy ครูธวัชชัยทำคนเดียวครูธวัชชัยทำไม่ไหวหรอก ก็ขอความร่วมมือจากจิตอาสาจากนักกีฬาเก่าจากนักกีฬาอาวุโสอะไรพวกนี้มาช่วยกันนักกีฬาอาวุโสที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากไหน มาจากบุคคลทุพพลภาพ เดินไม่ได้อุบัติเหตุบ้าง มาเอามาตีเริ่มมาว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็น กล้าไปเปล่ากล้ามา ไม่มีชุดไม่ต้องใส่ กางเกงขาสั้นเสื้อยืดนั่งเตะขา เตะขาอย่างเดียว มาได้ไม่เกิน2 วันอยากลงแล้วจากที่มาฟื้นฟูร่างกาย กลายเป็นนักกีฬาอาวุโสของจังหวัด พอดีห้องโรเนียวเนี่ยอยู่ข้างๆห้องกิจกรรมที่ผมเป็นหัวหน้าพัฒนาผู้เรียนอยู่ ก็ปรากฏว่า กล่องกระดาษ A4 เยอะเลย ว่าแล้วผมก็เอาเชือกทำเป็นหู คล้องคอได้ เอาทำโลโก้อุลตร้าแมนขับ ปิดข้างกล่อง ดึงฮีโร่ในดวงใจมาเป็นพลังสร้างความดีเพื่อสังคม กล่องเรามีอยู่แค่30 ใบที่ติดตาอุลตร้าแมน เด็กมาเกินกว่านั้นมาแย่งกล่องกัน เพื่อเอาไปคล้องคอ แล้วก็ไปเดิมเก็บขยะ พอนั่นขึ้นมาพวกอุลตร้าแมนขับทั้งหลายอยากว่ายน้ำมันก็เลยเป็นที่มาของโลโก้ อุลตร้าแมนขับสวิมมิ่งสอนเขาว่า คิดแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ทำอย่างมีความสุขตัวนี้สำคัญที่สุดเลย ถ้าไม่มีความสุขแล้ว ให้ได้เงินมากนะแค่ไหนก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
ออทิสติกใช้ธารามาบำบัด ใจสัมผัสปรับสู่ครูผู้ให้ การว่ายน้ำนำผลคนเปลี่ยนไป บันทึกไว้ค่าของคนผลของงาน